ประกาศด่วนล่าสุดนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไทยตอนบนระมัดระวังเรื่องฝนตกหนัก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกๆคนนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อ ซึ่งเมื่อวานนะครับจังหวัดของทุกคนมีฝนตกกันหรือเปล่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับก็เกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่ประเทศเมียนมาแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยในหลายภูมิภาคนะครับพี่น้องอยู่จังหวัดอะไรได้รับแรงสั่นสะเทือนกันหรือเปล่าก็ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งขนาดของแผ่นดินไหวก็อยู่ที่ประมาณ 8.2 ริกเตอร์ความลึกก็อยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้รับแจ้งว่ารู้สึกสั่นสะเทือนในหลายพื้นที่ในพื้นที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ เราดูนะครับจากเส้นความกดอากาศในวันที่ 28 ส่วนใหญ่ยังมีเส้น 1,010 และหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยเราอยู่ดังนั้นนะครับในวันที่ 28 ทั่วไทยก็จะมีอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ สำหรับลมล่างเราดูนะครับไทยตอนบนมีลมตะวันตกปกคลุมซึ่งลมตะวันตกดังกล่าวเขาพัดมาจากอินเดียเขาก็จะนำความเย็นความแห้งเข้ามาด้วยดังนั้นนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนโอกาสที่จะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 28 ค่อนข้างต่ำสำหรับบริเวณภาคใต้ก็จะมีลมตะวันตกนะครับปกคลุมดังนั้นก็มีโอกาสมีฝนตกได้บ้าง ซึ่งมาดูนะครับจากลมบนในวันนี้ก็จะพบว่ามีการพัดโค้งของลมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนซึ่งมันจะไปสนับสนุนให้มีการยกตัวของฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางและอีสานตอนล่างดังนั้นในวันที่ 28 ลมบนพัดยกขึ้นไปก็มีโอกาสมีฝนตก ซึ่งเรามาดูในส่วนของอุณหภูมิกันต่อ ไม่ต้องพูดถึงนะครับในวันที่ 28 หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยเราประกอบกับลมตะวันตกนะครับเขาไม่ได้พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียแต่เขาพัดมาจากประเทศอินเดียดังนั้นเขาจะนำความแห้งความเย็นเข้ามาทำให้ไทยเราอากาศจมตัวและอากาศไม่มีความชื้นดังนั้นก็จะร้อนอบอ้าวเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงสุดนะครับ 37-38 องศาเซลเซียส ซึ่งปริมาณฝนนะครับส่วนใหญ่ในวันที่ 28 ก็จะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปในช่วงบ่ายและมีโอกาสนะครับมีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกในจังหวัดจันทบุรีระยองตราดจังหวัดสระแก้วส่วนอีสานล่างก็มีฝนตกในจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนในวันที่ 29 นะครับเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนเพราะว่ามวลอากาศเย็นเขาจะลงมาแล้วมวลอากาศเย็นก็จะมาพบกับความร้อนในบ้านเราทำให้เกิดแนวปะทะอากาศมวลอากาศเย็นจะมาปะทะความร้อนแล้วความร้อนก็จะลอยตัวสู่ชั้นบรรยากาศ หลังจากนั้นก็จะกลั่นตัวเป็นฝน ซึ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานเวลาประมาณตอนเช้าตรู่ในวันที่ 29 มีนาคมนี้ ส่วนตอนบ่ายในวันที่ 29 ก็มีฝนตกกระจายนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานและพื้นที่ภาคกลางตอนล่างบางส่วน จากแนวปะทะอากาศระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อน ซึ่งจากลมล่างก็เหมือนกันนะครับ เมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมาเส้น 1014 เส้น 1015 ลงมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะลงมาด้วย มาปะทะกับลมตะวันตก มาปะทะกับลมตะวันตกและลมตะวันออกกับลมใต้ ดังนั้นก็มีโอกาสมีฝนตกกระจายตัวตั้งแต่วันที่ 29 30 31 1 เมษายน และ 2 เมษายนนะครับ ขอให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วย เรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน มีทั้งร้อน มีทั้งฝน มีทั้งหนาวนะครับ ซึ่งวันที่ 29 กับวันที่ 30 เนี่ย เป็นวันที่มีฝนตกหนักมากๆ ซึ่งจะเริ่มตกก่อนในพื้นที่ภาคอีสาน หลังจากนั้นก็จะมาตกในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ และภาคใต้นะครับ ส่วนในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 11 เมษายน เป็นสัญญาณนะครับว่าลมตะวันตกมีบทบาทกับบ้านเรามากยิ่งขึ้นตามลำดับ เราดูนะครับจากภาพโมเดลในช่วงวันที่ 10 และ 11 เนี่ย ก็จะมีลมตะวันตกนะครับพัดผ่านมหาสมุทรอินเดีย แล้วตวัดพัดโค้งเข้ามาปกคลุมไทยเรา ลองคิดภาพตามง่ายๆ ตอนฤดูฝนนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้เขาจะพัดผ่านเส้นศูนย์สูตร แล้วผ่านมหาสมุทรอินเดีย หลังจากนั้นปกคลุมไทยเรา ซึ่งในช่วงประมาณวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็น pattern เดียวกันเลย ในตอนฤดูฝนก็คือลมตะวันตกผ่านมหาสมุทรอินเดีย แล้วตวัดพัดโค้งเข้ามาในบ้านเรา ดังนั้นนะครับก็ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่เพิ่มขึ้นเอาไว้ด้วยในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ และเป็นสัญญาณนะครับว่าฤดูฝนปีนี้อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดแน่นอนนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมจนถึง 3 เมษายน เพราะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งจะเข้าสู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรี จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสงขลานะครับ ดังนั้นภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องของฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆกับการพยากรณ์อากาศในช่วง 10 วัน หากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็สามารถกดติดตามเอาไว้ เพื่อผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ